มาแล้วครับ Toyota Camry Hybrid นะครับ ออปชั่นล้นๆเลย มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนเลยนะครับ คันนี้ Toyota Camry Hybrid มาแล้วครับ สองแสนเก้าพัน บาทนะครับ เมื่อครั้งออกมาป้ายแดงต้องมีหนึ่งล้านหก หนึ่งล้านเจ็ดนะครับ คันนี้ตอนนี้ขาย สองแสนเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนก็ชิวๆนะครับ ผ่อน ห้า ปี ห้าพันสามร้อย นะครับ ผ่อน ห้าพัน ต้นๆนี่แหละครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาท บริการจัดส่งทั่วไทยครับ รถสวยครับ คันนี้ไม่เคยชน แบตเตอรี่เปลี่ยนแล้วนะครับ เมื่อปี สองพันสิบเก้า คันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ ออปชั่นล้นๆเลยนะครับ สำหรับคันนี้ สนใจชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ขับได้สบายใจ แบตเตอรี่เปลี่ยนมาแล้วนะครับ เปลี่ยนแท้ศูนย์ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน รถสวยคัมรี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิก คัดสวยๆมาฝากเลยนะครับ ใครหานะครับ คุ้มมากๆนะครับ คันนี้ชมเช็คทดลองขับมินบุรีนะครับ ภายในสวยออปชั่นครบนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าซ้ายขวาพนักพิง ปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย multifunction push start central lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับ มีพัดลมเป่าก้นด้วยนะครับ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ memory set ด้วย เกียร์เครื่องยนต์ก็สมบูรณ์ ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรใครที่สนใจนะครับ คุ้มๆเลยนะครับ เป็นมือเดียวนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้า Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake มีม่านหลังไฟฟ้า มีม่านข้าง แล้วก็มีแอร์หลังนะครับ เย็นทั่วถึงสะดวกสบาย รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ จะมีม่านข้างแบบดึงนะครับ แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้า ก็ชมได้เช็คได้นะครับ กับรถสวยๆภายในกว้างขวางนั่งสบาย อัตราการกินน้ำมันโดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลลิตร เมื่อเทียบกับขนาดแล้วก็ออปชั่น แล้วก็คลาสของเขาก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ กับราคานี้นะครับ ผ่อนก็ชิลสดก็ดีนะครับ ไม่เคยชนเลยนะครับ เช็คศูนย์ดูแลศูนย์ตรงเป๊ะ ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับ สเปคสวยๆ สภาพดีๆ ปี สองพันสิบ นะครับ เครื่อง สองพันสี่ เกียร์ออโต้ น้ำมันนะครับ แล้วก็เป็นพลังงานไฮบริดนะครับ ปั่นไฟไปในตัวด้วยนะครับ รถสวยแล้วก็ครบจบแน่นอนนะครับ สวยหรูดูดีมีระดับออปชั่นเรียกว่าครบมาเต็มกันเลยทีเดียว ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าซ้ายขวาพนักพิงปรับไฟฟ้า มีพัดลมเป่าก้นนะครับ ระบายเย็นๆนะครับขับไกลๆสบายตัวแน่นอนนะครับ เพราะว่ากว้างแล้วก็นั่งสบาย ใครสนใจนะครับ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวนะครับ เครดิตดีก็ออกรถศูนย์บาท ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบตเตอรี่เปลี่ยนแล้วนะครับ หาข้อมูลได้เลยครับ ใน YouTube มีคนรีวิวแบบเฉพาะเจาะจง สิบ นาที ยี่สิบ นาทีนะครับ สำหรับผมเป็นการรีวิวเพื่อขาย ก็ฉะนั้นก็จะเน้นคัดสวยนำสวยๆมาฝาก ใครที่คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ ผมคัดและเช็คให้แล้ว สำหรับคันนี้ก็คือไม่เคยชนแล้วก็เป็นมือเดียว ไมล์ก็น้อยนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนแท้นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ใช้ได้อีกหลายปีครับ เมื่อถึงเวลาเปลี่ยนตอนนี้ปัจจุบัน อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่น บาทนะครับ สำหรับแบตเตอรี่ศูนย์นะครับ หรือท่านจะซ่อมอู่นอกก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับงบนะครับ เมื่อถึงเวลาเปลี่ยนนะครับ เนี่ยคันนี้ใช้ได้อีกสักพัก เปลี่ยนก็ไม่แพงแล้วครับ แบตเตอรี่ก็จะถูกลงไปเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นก็ถ้าใครเข้าใจนะครับกับราคานี้ได้ขับ Camry นะครับ ใน ตอนใหม่ๆที่เขาออกกันมาก็ต้องมีล้านหกถึงล้านแปดตามสเปคนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปก็ถือว่า ครบแน่นอนนะครับ สองแสนเก้าพัน บาทนะครับ คุ้มสุดๆนะครับ กับ Camry แล้วก็ออปชั่น แล้วก็ช่วงล่างก็นิ่มครับคันนี้